ยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้ได้หนวดปลาหมึกน้อยมาครึ่งกิโลครับมื้อนี้สิมาลาบกินนะครับผมเอามาเริ่มลาบนำกันครับนี่ก็ หนวดปลาหมึกนี่ก็ลวกมาแล้วครับสุกแล้วครับผม นี่ อันแรกใส่ข้าวคั่วไปก่อนเลยครับผม ข้าวคั่วนี่ประมาณ2 ช้อนครับผม1 ช้อนโต๊ะ ครับ ตามด้วยชูรส ชูรสครับประมาณช้อนชา น้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณ2 ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปครับ น้ำบักนาว ครับ น้ำบักนาวกับประมาณแล้วแต่มักครับผม ถ้ามักเปรี้ยวก็ใส่หลายครับ แล้วก็มี พริกผงครับ ขั่ว ครับ มักเผ็ดใส่หลาย แล้วก็หอมแดงหั่น ใส่ลงไปเลยครับ มาคนเข้ากัน คนเข้ากันแล้วเราก็มาชิมเบิ่งครับ รสชาติถูกใจบ่ รสชาติถูกใจแล้วครับผม นัวแล้ว ครับ ลาบ หนวดปลาหมึกน้อย ครับ ขั้นตอนนี้ก็ใส่ หอมต้นซอยครับ ใบแขวเลื่อยครับผม มักเผ็ดหลายก็ใส่ พริกสดหั่นหน่อยหนึ่งครับผม นี่ก็เสร็จแล้วล่ะครับผม ก็มีสุดท้ายเลยก็มี ต้นสะระแหน่ครับหรือมิ้นท์นะครับผม ลงไปใส่ลงไปแล้วเราก็มาเสิร์ฟกันเลยครับ ครับนี่ก็ ตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟแล้วครับผม ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เฮ็ดกินบ่ยากครับผมเอา หนวดปลาหมึกน้อยมาลวกหรือมาต้มแป๊บเดียว สุกแล้วก็นำมาปรุงใส่ชูรสน้ำปลาข้าวคั่วหัวหอมครับ ครับ แซ่บถืกใจคักครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม